เนี่ยคือคนที่แบ่งเวลาเก่งที่สุด ปีใหม่บินกลับบ้านเกิดที่ตรัง เพื่ออยู่กับครอบครัวของตัวเอง แต่แต่แต่ก็ยังหาเวลาอยู่กับครอบครัวของน้องเปอร์ด้วย สรรเสริญนักข่าวมือถือไปทั้งโคราชและทะเล มีรูปกับสองครอบครัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ รักเปอร์มา สาม ปีแล้วยังไม่หมดรักเลยน้องพีมทำให้เห็นแล้วว่ารักดีๆเนี่ยมันมีอยู่จริง นี่เข้าใจน้องพีมละทำไมถึงบอกว่ารักครอบครัวนี้ตลอดไป เพราะทุกคนในครอบครัวเปอร์น่ารักกับพีมมากๆ คอย cheer up พีมดูแลพีมเหมือนคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งบ้านสองบ้านเนี่ยเขารักกันมาเสมอจริงๆ นี่แหละความธรรมดาที่แสนพิเศษ ของบ้านพรเดชาพิพัฒน์รูปพีมมาเยอะกว่าเปอร์อีก ก็เข้าใจแหละเวลาพาเฟื่อนมาบ้าน เฟื่อนก็จะ famous มีคนถ่ายรูปด้วยตลอด แต่ดูยังไงอะพีมก็เหมือนคนในครอบครัวเปอร์ไปแล้วอะทุกคนรักและก็เอ็นดูน้องมาก มันดูเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่พีมจะอยู่ในทุกทริปของครอบครัวเพื่อนตัวเองอะนี่คือต้องเพื่อนสนิทขนาดไหนกันนะ เห็นทั้งคู่สนิทกันแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าสนิทธรรมดาแล้วล่ะ คือรู้สึกมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ ๆ คือเห็นแล้วน้ำตาจะไหล พวกเขาคือความสุขของป้าป้าหมี่เย็นจริงๆ สรรเสริญนักข่าวมือถือ